สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับผมพบกับช่อง tasoundrevo นะครับ และก็เพจ tasoundrevo นะครับ วันนี้ก็เป็น ประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่ง นะครับ ที่ได้เกิดขึ้นในสังคมไทย นะครับ เรื่องของอุบัติเหตุ มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเตือนกันบ่อยแล้วนะครับ วันนี้ ได้เห็นข่าวเนาะ ของตามจริงผมก็ตามข่าวมาได้ระยะหนึ่ง บางอย่างก็ไม่กล้าที่จะพูดเยอะนะครับ เดี๋ยวนี้ รถโหลดเตี้ยค่อนข้างเยอะนะผมว่านะครับ รถโหลดเตี้ยเยอะแล้วแบบว่าใช้ความเร็วค่อนข้างสูงต่อให้มีลูก ก็ คุณคิดว่าคุณไม่ใช้ความเร็วสูงหรอครับ ก็ใช้ความเร็วสูงเหมือนเดิม ถูกต้องไหม นะครับ การที่ รู้ว่าตัวเองจะต้องมี บุคคล นะครับที่จะอยู่ ใน ห้องโดยสารที่มาก พอที่จะ คุณจะต้องเซฟตัวเอง อย่างผมเนี่ย นั่งกับ แม่บ้าน ขับกับแม่บ้านก็ยัง ใช้ความเร็ว อยู่พอสมควรแต่ว่าความเร็วแบบ มีระยะที่เหมาะสม แต่บางอย่างก็ถ้าอย่างกฎหมายบ้านเราอะส่วนใหญ่ถ้าวิ่งขวา ก็ต้องคุณก็ต้องเผื่อระยะแล้ว การวิ่งขวาของคุณเนี่ยก็ต้องเผื่อระยะอย่างมากว่า ระยะเบรกเหลือเท่าไหร่โดยเฉพาะตอนฝนตกนี่ยิ่งต้องเผื่อระยะมากขึ้นเพราะว่าถ้าไม่เผื่อระยะเนี่ย เกิดรถข้างหน้า เบรกกระทันหัน ก็ต้องเผื่อไว้ ถ้าคุณไม่เผื่อ นะครับต่อให้คุณเบรกจมตีนได้โอกาสเบรกไหลมันมีแน่นอน นะครับ อย่างเคสกรณีล่าสุดที่เพิ่งเจอไปก็คือรถ กระบะไปชนกับโรลส์รอยซ์ ราคารถ อยู่ที่40 กว่านิดๆไม่ถึงผมตีว่าประมาณก็ในข่าวเขาบอกว่า42แต่เมื่อกี้ผมฟังพี่หนุ่มกรรชัยพูด มันอยู่ประมาณ40 ไม่ถึง42โดยประมาณคือราคานี้แต่ราคารถเริ่มต้นอยู่ที่33ล้าน อันนี้เป็นงาน handmade อีกโอ้โห ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะเนี่ย ถ้าเราจะขับรถขนาดนี้ ก็ต้องทำใจอะนะครับต้องทำใจต้องอะไรหลายๆอย่าง นะครับเพราะว่ารถแต่ละคันแต่ละยี่ห้อนั้นน่ะ ความสามารถของอุปกรณ์บางอย่างมันไม่ได้สมบูรณ์ 100% นะ อย่างบางคน ด่า โตโยต้าว่าโตโยต้าช่วงล่างมันห่วย แต่ข้อดีของมันคือเบรก ที่ผมเคยชมหลายๆครั้งแล้ว 2แบรนด์ที่2คือแบรนด์ isuzu ปัญหาของเขาก็คือเบรกที่มันไหล ซึ่งตัว All New เนี่ย ผมไม่แน่ใจนะเพราะผมไม่เคยทดลองขับมันเบรกแล้วมันอยู่ไหม เท่าที่เคยลองนั่งไปดู นะครับลองนั่งดูอย่างที่ผมบอกครับลองนั่งลองสัมผัสดูแล้วก็ดูคนที่เขาขับเขาก็ยัง คือแบบ ขับรถได้ทำให้ผมได้เวียนหัวมากอันนี้คือกรณีของเคสนั้นนะ มันต่างจากตัวเองขับก็ไม่ได้มั่นใจว่าตัวเองขับดีหรอก นะถ้าตัวเองขับนี่มันก็จะอีกแบบหนึ่งลักษณะแบบหนึ่งก็เลยถามว่าข้างหลังเวียนหัวไหมไม่ได้เวียนหัวนอนหลับสบายปกติ อย่างกรณีอย่างเคสเนี่ยผมบอกเลย นะครับ เมื่อกี้ลองฟังจากที่ทั้งทนายพูดทั้งอะไรด้วย โหหนักอยู่นะ ถ้ารถซ่อมถึงราคาเป็นล้านได้นี่ถือว่าเจ๋งแล้วนะ เพราะว่าแค่อะไหล่ภายนอกยังไม่รวมกับคัสซี ชัดซี หรือคัสซีตามภาษาพูดบ้านเราอะนะครับ ที่เป็นในตัวชัดซีหลังมันจะมีข้างหลังตรงเก๋งอยู่ฟ้า แล้วก็มีไฟท้ายมีโอ้หลายอย่างเหมือนกัน ถ้าตีแบบซ่อมรวมๆนี่ประมาณ เอาแค่อะไหล่ภายนอกไม่รวม ชัดซี ไม่รวมชัดซีหรือคัดซี นะครับ ก็ตีกลมๆไปอยู่ที่2.1 ล้าน โดยประมาณนะครับ2.1 ล้าน มันไม่ใช่ ราคาแพงราคาถูกนะมันแพง โอ้ซ่อมรถ โรลส์รอยคันหนึ่งเฉพาะส่วนที่เป็นทั้งท้าย ซื้อ Fortuner ได้2คัน ซื้อ มิเออร์ได้2คันแต่ว่าผมไม่ได้เปรียบเทียบว่าก็ใครมีเงินก็ซื้อถ้าเขาชอบก็ซื้อไป นะแต่ใครไม่มีงบก็ซื้อรถที่พอขับได้ บางคนก็อาศัยรถมือสองบ้างบางคนก็อาศัยรถมือหนึ่งพอมีกำลังผ่อนหน่อย ก็อาศัยไป ก็ส่งไปนะครับ พอได้มีพาครอบครัวเดินทางไปนู่นไปนี่ได้ ไม่ต้องไปเดือดร้อนไม่ต้องไปรอนั่งรถแท็กซี่ไม่ต้องไปรอนั่ง รถโดยสาร ซื้อคันไหนก็ซื้อไปชอบยี่ห้อไหนก็ซื้อ นะครับ ถ้ายี่ห้อไหนมันดีก็ซื้อ ใช้เลย ถ้าใครบอกโตโยต้าดีก็ซื้อโตโยต้าใครบอกดีใครบอกisuzu ดีก็ซื้อ isuzu ใครบอกว่า Mazda ดีก็ซื้อ Mazda ใครบอก Missubisi ดีก็ซื้อ Missubisi แล้วแต่คนชอบบางคนชอบสไตล์เครื่องบางคนชอบความเร็วปลายบางคนชอบความเร็วต้นบางคนชอบ ต้นดี แรง torque ต้นดีนะครับปลายเหี่ยวช่างหัวมันเพราะว่าเราส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยใช้ความเร็วปลายใช้น้อยมากอย่างเงี้ย นะครับ ในประเด็นของที่ผมจะพูด เกริ่นไปแล้วแหละเรื่องเกี่ยวกับรถกระบะที่ว่า เท่าที่ผมฟังดูข้อมูล นะครับฟังดูข้อมูลเลยนะ โหวิ่ง110แล้วถึงกับขั้นว่าเบรกมันไหลได้นี่ผมว่า หนึ่งแหละมาจากสาเหตุข้อที่หนึ่งเลยคือยาง สองเบรก
ค่ะขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
ถ้าเบรกมัน ไม่ดีอ่ะยิ่งคนไปโหลดเตี้ยแล้วเราใส่ล้อใหญ่ ล้อแต่งซิ่งคุณจะต้อง up spec ผ้าเบรกหนึ่งแหละ up spec ผ้าเบรกก่อนสอง up spec จานเบรก ผ้าเบรกมันต้องดีจริงๆอ่ะคือดีจนกระทั่งว่า ในระดับที่ คุณเอาอยู่ได้ผมเคยเห็นผ้าเบรกอยู่ยี่ห้อหนึ่งแต่ผมจำชื่อยี่ห้อไม่ได้ ผมยังอยากได้อยู่เลยผมบอกตรงนะผมอยากได้อยู่เลยเพราะว่า เราเองเราไม่ค่อยได้มี ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเบรก เราก็ยังอยากได้เลยอยากซื้อ เพราะว่าถ้ารถแต่งซิ่งอ่ะ หนึ่งเบรกมันต้องเอาให้อยู่สองช่วงล่าง สาม ระบบความปลอดภัยภายในตัวรถถ้าคุณจะซื้อรถจริงๆและยิ่งแบบว่าเจอรถแบบนั้นคือน่าจะเป็นฟังก์ชันล้นๆอ่ะผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าไม่ได้ชินกับ รถรุ่นนั้น แล้วก็ไม่ได้หาข้อมูลไว้ นะครับแต่ก็ไม่ได้โทษตัวรถเสมอไปหรือไม่ได้โทษคนขับเสมอไปมันก็อยู่ที่หลายๆส่วนประกอบกัน นะครับ บางส่วน ในข่าวที่เราเห็นกันเมื่อ 2-3 วันที่แล้วอ่ะ ผมอยากให้มองเป็นประเด็นอุบัติเหตุก่อน และการประมาทร่วม แต่เรายังไม่สันนิษฐานว่าประมาทร่วมนั้น ตำรวจเขาจะ ตัดสินยังไง ถ้าเราไปบอกเขาว่าประมาทร่วมก็ไม่ได้จะไปโทษว่ากระบะสายมุดก็ไม่ได้อีก เพราะว่าทุกอย่างมันต้องฟ้องด้วยภาพ การเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับฟ้องด้วยภาพ นะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าคนขับ กระบะไม่สมควรพูดเลยนะ ผมไม่ทราบว่ามีใครเห็นด้วยกับผมไหม ผมมองว่าคุณไม่น่าพูดนะคำนี้ มีปัญญาซื้อรถเป็นล้านไหม อ้าว บางคนเขามีอ่ะ ให้ทำไงคำพูดนี้ไม่น่าพูดนะ ผมว่านะคำพูดนี้ไม่น่าพูดอย่างยิ่ง มันจะทำให้ดูตัวเองมีจุดเสียละ จุดเสียคนทั้งประเทศเขาก็ไม่ชอบ นะครับ ตามจริงอ่ะควรไปขอโทษเขานะ ควรไปขอโทษเขา เพราะว่าอย่างที่ ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยคำแรกคือ sorry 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 ไปก่อนเลยถ้าเกิดเขาเป็นคนจีน sorry sorry ไปก่อน sorry sorry ก็คืออย่างน้อยก็คือให้ขอโทษแล้วก็คือไปเคลียร์กันตรงนู้นเพราะว่า อย่างน้อยก็คือเราคุยกับประกันที่เป็นของคนไทยได้ อย่างน้อยก็ต้องช่วยเคลียร์ว่ากันไป นะครับยิ่งไปคุยหน้างานประกันยิ่งโคตรง่ายเลยประกันบอกจบเท่านี้คุณจบไหวไหมเนี่ย ถ้าประกันบอกจบเท่านี้จบไม่ไหวซวยนะครับทีหลัง เคยเจอมาแล้วเคสนี้ครับ ซ่อมรถ ของคุณหญิงของผมนี่แหละ เคสเนี้ย เขามาเบียด นะครับประตูไปทั้งสองบานเลย รถเก๋งตัวเล็กๆขนาดรถเก๋งเล็กๆยังล่อเป็นแสนอะ แสนแสนอัพเลยอะ แค่ซ่อมตรงนั้นเฉยๆ รวมทั้งทำสีด้วย รวมทั้งทำสีด้วยนะ แสนตีไปเกือบ170,000เกือบๆนะ160,000 170,000ดูประมาณเนี้ย ขนาดแค่นั้นน่ะยังเป็นแสนเลย แล้วเบิกอะไรอู่ด้วย เบิกในนามคนอู่บอกเป็นอะไรแท้แต่ผมไม่รู้แท้หรือปลอม แต่เวลาปิดก็ดังปังปังปังอยู่ มันก็กลายเป็นนอกเรื่องไป มันไม่น่าพูดนะอย่างนั้นนะผมว่าถ้าไปเคลียร์กับประกันช่วงแรกๆเข้าใจอยู่นะว่ารถมันไม่อันนี้แต่อย่างน้อยก็คือ ถ้าแนะนำ ก็คือ ถ้าเขาบอกว่าให้ไปคุยที่ ศูนย์บริการ มันก็ได้นะ ไปคุยกันที่ศูนย์บริการก็ได้นะครับก็ดีครับเพราะว่าหนึ่งเราได้คุยกับประกันตรงๆเราเล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังตรงนั้นอ่ะมันน่าจะฟังขึ้นกว่าและมันจะไม่เป็นข่าวด้วย นะครับ อันนี้คือแนะนำเลยนะถ้าเกิดอุบัติเหตุปุ๊บสิ่งแรกที่คุณจะต้องอยู่เลยก็คืออยู่คุยกับ1ตำรวจ2ประกัน อย่าหนีนะครับหนีคือซวยนะครับบันเทิงนะจะบอกให้ถ้าหนีนี่คือจบเลยนะ เคลียร์ยังไงก็ไม่จบครับบอกเลยถ้ายิ่งคุณหนีเขาตามเจอได้ทะเบียนรถด้วยจบเลยทีนี้ซวยเลยทีนี้ ตามทะเบียนได้โอ้โหยิ่งหนักเลยเป็นรถยี่ห้ออะไร ภูมิลำเนาใครเป็นคนจดนั่นนะคุณซวยนะครับ บอกแค่นี้ นะอันนี้คือแนะนำกันแบบตรงๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเคสไหนก็ตามอย่างน้อยอยู่หนึ่งอยู่คุยกับคู่กรณีก่อน2ประกัน นะครับ ถ้าเราไม่ได้ประมาทเราก็ไปแสดงตัวตนความตัวตนของเราเลยว่าเราไม่ได้ประมาทนะเกิดจากการขับรถตรงนี้ตรงนี้อันนี้คือสิ่งที่ผมแนะนำเพราะผมเองก็ บอกกับที่บ้านอย่างนี้เหมือนกันทุกอย่างมันก็จบลงอ่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ประมาทจริงเราอย่าไปรับนะครับไอ้คดีประมาทร่วมเนี่ยอย่านะ มันจะต่างคนต่างไป นะครับถ้าเป็นเคสแบบนี้ก็ต้องไปแสดงตัวนิดนึงนะครับทั้ง ไม่ว่าจะเป็น กรณีที่ไม่เป็นไรนะก็ไปแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแสดงความบริสุทธิ์ใจ นะครับแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ แสดงเรื่องของ ให้กับ เล่าให้กับประกันฟังต่อให้คุณประกันขาดอย่างน้อยมันยังมีความเมตตาอยู่นะ อย่างน้อยประกันเขาก็เคลียร์กันได้นะ ถ้าคุณยิ่งไม่เคลียร์กับเขาเลยมันยิ่งลำบากต่อให้คุณบอกหาเช้ากินค่ำ ก็ไม่ถูก นะครับอันนี้ผมไม่ได้อัดคลิปเพื่อโจมตีนะแต่อยากเตือนสังคมว่า เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะคุณเห็นนะเคสเนี้ยเนี่ยไอ้คันเมื่อกี้เนี่ยอันนี้ก็นี่คือคุณเห็นนะ อันนี้ก็ขับได้อันนี้ก็ขับได้ทุเรศมากนะเนี่ย ปาดแม่งเลยอย่างเงี้ย โอ้ ขับได้ทุเรศจริงๆนะคันเนี้ยผมอัดคลิปมาอยู่นะ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเอา เนี่ย พอดีผมอัดคลิปมาอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้เคสอย่างนี้ก็เนี่ยกวนนะนี่ กวนบาทานะนี่ นะครับแต่ผมไม่ตามนะ ผมไม่ตามเพราะว่า ผมไม่ได้มีเรื่องอะไรกับเขาแต่คันเมื่อกี้คุณไปเบียดคันที่สันคันข้างหน้าเมื่อกี้ อันนี้ก็ไม่ถูกนะครับไม่ถูกจริงๆเป็นอย่างเงี้ยมันน่าอันนี้นะน่าโดนเพราะว่าหนึ่งผมอัดคลิปมาด้วย นะถ้าเกิดผมเกิดอะไรขึ้นมานี่ผมสามารถช่วยเหลือเขาได้ ในกรณีเมื่อกี้นะ เนี่ย อันนี้ก็ฝากนะครับอย่าขับรถแบบเมื่อกี้ ถ้าเป็นแบบเมื่อกี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากกรณีของรถ โรลส์รอยกับกระบะหรอก ถ้าตามที่ฟังกันนะทั้งสองฝ่าย โรลส์รอยกับกระบะถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นจริง รถคันหน้ามีความผิดนะถ้าเกิดรถโรลส์รอยมีกล้อง รถโรลส์รอยมีกล้อง แต่ถ้ากรณีที่แบบว่ามีคนช่วย กรณีเนี้ย มอบกล้องหน้ารถให้เพื่อเป็นการช่วยเหลือทั้งสองฝ่าย มันก็ดีครับมันถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันเพราะว่าถึงคราวเรา เราไปหา กล้องจาก ส่วนอื่นเขาก็ เขาก็อาจจะพูดในประเด็นเดียวกัน แต่ผมไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า ต้องเป็นเจ้าบนทุ่งเพราะว่าผมไม่ได้ขับรถณเวลานั้น มีทางเดียวคือฟังอย่างเดียว นะครับ ฟังแล้วก็อธิบาย ซึ่งมีคนเคยบอกว่า ขับรถคันนี้ทำไมต้องเอารีโวมาอธิบายก็บางอย่างผมไม่ได้ทดลองก็ในเคสของเคสนั้นนะ ก็ถ้ามันทดลองถ้ามันถ่ายได้ผมก็จะถ่ายแต่มันปรากฏว่ามันถ่ายไม่ได้ให้ทำยังไง ถ้าถ่ายผมก็จะถ่ายก็การขับขี่เป็นไงมั่งอะไรยังไง0 ถึง 100เป็นยังไง อย่างเงี้ยอันนี้คือย้อนไปนิดหนึ่ง นะครับแต่ผมก็ขอสรุปแบบนี้แล้วกันหนึ่ง ถ้าไม่ประมาททั้งสองฝ่าย โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ที่เป็นข่าวใหญ่ล่าสุดเนี่ย ไม่เกิดแน่นอนครับ ข้อที่สอง ถ้า คนขับรถกระบะไม่พูดคำว่า มีปัญญาซื้อเงินรถเป็นล้านไหม แต่อย่าลืมนะคุณซื้อคุณไม่ได้ซื้อเงินสดคุณซื้อเงินผ่อน คำพูดนี้ไม่น่าพูด สามคนคอมเมนต์ครับ คนคอมเมนต์ผมว่าถ้าซอฟต์ลงหน่อย ก็จะดีมาก อย่างน้อยก็คือเขาอาจจะด่าก็ได้แต่ตอนแรกผมว่าจะด่านั่นแหละแต่ผมมองไปมองมาเอ้ยเฉยๆไปดีกว่า นะครับ ถ้าเราเฉยๆมันก็จบแต่ถ้าเราไม่เฉยอ่ะจะยิ่งไปต่อความมานะมันยิ่งเยอะ นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือคนคนนี้ก็คืออายุ23ปี23ปี ก็ทุกคนก็ทราบชื่อทราบอะไรนะเนาะทราบชื่อทราบอะไรต่างๆเพราะว่ารายการ คุณหนุ่มกรรชัยก็เอา มาออกละโอ๊ยไปละเอามาออกนะครับออกรายการเพื่อพูดคุยกันในกรณีของเรื่องนี้ นะครับ มันเหลืออยู่เคสหนึ่งมั้งที่มันหายก็คือพวงมาลัย ที่ว่าขึ้นสะพานนั้นอ่ะแล้วก็หายไปเลยเคสนั้นหายครับ ไม่เจออีกเลยพวงมาลัยล็อกอ่ะมันไม่น่าเกี่ยวนะพวงมาลัยล็อก อันนี้คือไม่มีแล้วเคสนั้นคือหายไปเลยเงียบกิ๊บ สรุปหาข้อสรุปไม่เจอก็เลยไม่ได้พูดไง นะครับ ก็โอเคเนาะ สำหรับเรื่องของ คลิปกระบะกับเรือสลอย โรสลอยนะครับโรสลอยไม่ใช่เรือสลอยโรสลอย ก็เป็นเรื่องที่ดีนะผมว่า มันเป็นเรื่องที่สอนคนไทยได้อีกหลายคนที่ประมาท นะครับสอนคนไทยได้อีกหลายคนที่ใช้ชีวิตแบบประมาทขับรถไว นะครับขับรถไว ก็ควรที่จะ ลดความเร็วลงก็ได้นะครับแล้วรถแต่งซิ่งเนี่ยผมว่าเป็นไปได้เนาะหายางดีๆใส่เถอะ แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกดีๆสักชุดหนึ่ง มันก็จะโอเคมากขึ้น ถ้าคุณไม่หาผ้าเบรกดีๆใส่ไม่หานู่นนั่นนี่ให้รถมันมีประสิทธิภาพที่ดี ก็จะลำบากอีกนะครับ 2การใช้เลนขวาเนี่ย ผมมองว่าถ้าเกิดความเร็วต่ำกว่า100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ควรวิ่งเลนขวา ไม่ได้เอามาตรวัดนะ ไม่ได้เอามาตรวัดเป็นตัวตั้งนะเอา GPS เป็นตัวตั้ง ถ้าเอามาตรวัดเป็นตัวตั้งโอ้โห ขับไปเถอะ120ตามมาตรวัดกับ120 GPS คนละอย่างนะ เอามาตรวัดเป็นหลัก ตั้งแต่ถ้าใครขับต่ำกว่า90กิโลเมตรต่อต่ำกว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามมาตรวัด ซึ่งโตโยต้านั้นผมก็วัดให้ดูแล้วว่ามันเพี้ยนเท่าไหร่ ส่วนแบรนด์อื่นก็ประมาณสัก 4-5 หักมาเลย missubisi ก็ประมาณ6ตอนนี้ประมาณ6นะตีไว้ว่าประมาณ6คิดว่าน่าจะเป็น standard ด้วยแล้วก็ isuzu น่าจะประมาณ5-6% โดยประมาณ คุณก็ต้องเผื่อความเร็วเฉลี่ยไว้เลย ถามว่าในคลิปเขาขับ110เขาผิดไหมเขาไม่ได้ผิดนะ เขาไม่ผิดนะถือว่าเขาวิ่งเลนขวาแล้วเขาขับ110แต่ถ้ารถคันหน้าบอกว่าขับมา80มันไม่ใช่ไหม ในตามความเร็วของกฎหมายจริงๆคือมันไม่ใช่ นะครับเพราะว่าเส้นนั้นน่ะ ถ้าบอกว่าขึ้น เขาเรียกว่าทางด่วนมอเตอร์เวย์ใช่ไหมทางด่วนมอเตอร์เวย์มันต้องใช้ความเร็วตั้งแต่120กิโลเมตรเป็นต้นโดยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วคุณไปวิ่งเลนขวามันไม่ถูก อย่างน้อยมันต้องเลนขวามันต้อง120ได้แล้วอ่ะ120ไม่เกิน103ไม่เกิน140อ่ะขั้นต่ำ เฉพาะมอเตอร์เวย์ ถ้าผมมองนะมอเตอร์เวย์หมายเลข7มันต้องวิ่งเกินอ่ะ ถ้าแถวแถวสะพานบางปะกงด้วยนะโอ้โห มันต้องวิ่งเกินอยู่แล้วอย่างน้อยอ่ะ เพราะว่าดูจากถนนแล้วอ่ะมันเป็นมอเตอร์เวย์ อย่างน้อย120ต้องมาแน่ๆ แต่คุณไปขับ80อยู่เลนขวา มันอาจจะเดาได้หลายกรณีนะ อาจจะมีรถติดสะสมอยู่ตรงนั้นแล้วมันขับได้แค่80แล้วก็รถคันนี้มา110และไอ้คันหน้าโดนตัดหน้าเบรกกระทันหัน นะครับซึ่งถนนเลขหมายเลขเนี้ย โดนอุบัติเหตุเรื่องนี้ค่อนข้างบ่อยมาก นะครับ ก็ ให้ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าการใช้ความเร็วการใช้อะไรต่างๆมันมีผลหมด นะครับ สภาพยางสภาพเบรก การจราจรคือสัมพันธ์กันหมดเลยผมไม่ขอโทษประเด็นไหน นะครับประเด็นสุดท้ายนี่ก็คืออย่างที่ผมบอกครับ เรื่องของความเร็วรถ ถ้าเป็นไปได้ เส้นนั้นมันวิ่งได้ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ใช่ว่าผมไม่เคยขับนะผมเคยขับ ไป ชลบุรีมาก็ เส้นนั้นเคยทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ107มั้ง เฉพาะผมขับนะแต่คนอื่นผมไม่รู้ แต่ผมก็หลักๆก็จะยืนพื้นที่120ตลอดไม่เคยต่ำกว่านั้นต่อให้วิ่งเลนไหนก็ช่างเลนขวาก็ช่างเลนซ้ายก็ช่าง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเอา Fortuner เครื่อง 3,000 ไปด้วย เข็มมาตรวัดของเขา120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพี้ยนอยู่ 5% ก็เหลือ115เพี้ยน5กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ใช่ 5% เพี้ยน5กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็อยู่แค่ประมาณนั้น มันคือคงที่เลย160ก็คือ155ลองวัดดูแล้วไม่ใช่ว่าผมไม่ลองวัดมาหมดแล้วเลยสามารถพูดได้มันไม่เหมือน Revo ตัวนี้ตัว 2.4 ลิตรตัวนี้ ความเร็วบนมาตรวัดกับ GPS ต่างกันเยอะ นะครับ ก็ คำนวณแบบเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอก ขับขี่อย่างปลอดภัยความเร็วด้านขวา120คือ110ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมง ควรที่จะถึงนะครับและเส้นนั้นก็สามารถใช้ความเร็วได้ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงบวกลบ 20% 20กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ใช่ 20% 20กิโลเมตรต่อชั่วโมง ควรจะเป็นอย่างนั้น นะครับ ก็ฝากเตือนนะครับใครที่จะขับรถใครที่จะแต่งรถแต่งซิ่งอะไรก็ตามแต่ก็ขอให้อัปเกรด รถให้มันดีกว่านี้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ขนาดรถเดิมๆผมยังอยากอัพผ้าเบรกใหม่อัพสเปคเบรกใหม่ด้วยซ้ำไป นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หากมีข้ออะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เรื่องไหนที่ผมเล่าไม่หมดก็ คอมเมนต์อย่างสุภาพนิดนึง นะครับขอบคุณจริงๆสำหรับการติดตามของ FC นะครับเรื่องไหนที่ผมประสบมาผมก็เล่าให้ฟังแต่ถ้าเรื่องไหนที่ผมไม่ได้ประสบมาหรือ ฟังจากสิ่งอื่นมาก็ผมก็พยายามประมวลผลแล้วก็รวบรวมเป็น คำพูด ที่ฟังแล้วมัน เข้าใจมากที่สุดนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่าน 2,000 กว่าคนนะครับที่เข้ามาติดตามผม นะครับขอบคุณจริงๆมีอะไรก็ แนะนำกันนะครับเรื่องไหนที่ผมผิดพลาดผมก็ยอมรับแต่ถ้าเรื่องไหนที่ไม่ผิดพลาดก็ถ้าพอแนะนำกันได้ก็จะแนะนำกันไป นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับเจอกันคลิปหน้าครับโอเคครับสวัสดีครับ